ซื้อเดือนนี้ผ่อนปีหน้ากันไปเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลปิ่นที่นิสสัน Ch.Erawan นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับรถกระบะนาวาร่าสี่รุ่นนะคะของนิสสันนะคะ ตอนนี้นิสสันนาวาร่ามีโปรพิเศษโปรดีๆ ออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ ผ่อนปีหน้าเลยค่ะลูกค้า เราซื้อเดือนนี้ผ่อนกันปีหน้าเลยนะคะ โปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหาคม Big Motor Show นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำนะคะ ตั้งแต่ ตัวนี้นะคะ Black Edition สีแดงราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ตัวนี้นะคะ Pro โฟร์ เป็นขับสี่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หกหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้นะคะ สีขาวตัวนี้เป็น Pro ทูนะคะ ขับสอง ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านกับ สามหมื่น บาทค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ เป็นแคปนะคะ แคปเปิดได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซลปิ่นจัดโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับโปรโมชั่นที่เซลปิ่นจัดให้นะคะ เดี๋ยวเซลปิ่นจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะคะ แล้วใครสนใจนะคะ ออกรถกับเซลปิ่นติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ จะมีของแถมจัดเต็มหรือจะเป็นผ่อนปีหน้าก็มาคุยกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ